Welcome to DJ Ronnie Ron.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม เอาเลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเอง ก้าวคุงนะครับโหเปลี่ยนชื่อช่องแล้วจะเปลี่ยนอะไรนักหนาเนี่ยท่านผู้ชมคงจะเบื่อแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Minecraft อีกแล้วนะก็ไม่ได้ทำมานานเลยนะ วันนี้เราจะมา แจก add-on ที่ ทำให้สัตว์ทุกตัวกลายเป็นผู้หญิงหมดเลยนะ monster ทุกตัวเลยทำให้เป็นผู้หญิงหมดเลย นะครับก็ผมพูดไวเกินไปก็ บอกเลยนะครับ คราวนี้อาจจะมีการตัดต่อนิดหน่อยเพราะว่าทีมงานที่หายไปนานนะครับก็เขาได้กลับมาอีกครั้งนะ ก็ มีแนะนำจากพี่คนหนึ่งนะที่เขาบอกว่าให้ตัดต่อคลิปมากนะครับให้พี่แนะนำให้นั่งตัดคลิปมั่งเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะมีสีสันมั่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยว add-on เนี่ยเดี๋ยวผมไปเจอจากพี่คนหนึ่งมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พี่เขาไว้ด้วยนะแล้วก็ทิ้งลิงก์ add-on ด้วยนะครับ นี่นะครับมันทำให้สัตว์ทุกตัวกลายเป็นผู้หญิงนะยกเว้นม้ากับตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ไปดูสัตว์ตัวแรกกันเลยนะจริงๆมันต้องเป็นไก่นะตัวนี้เป็นผึ้งนะใช่ไหมผึ้งใช่ปะ ผึ้งนะ นี่ครับ น่ารักเลย เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ ไปยังไงผมขอเบาเสียงก่อนนะคลิปนะ เราไปดูไก่เลยนะไก่ นี่ไก่ก็อย่างนี้เลยโอ้โหอย่างน่ารักอ่ะ ดูสิโอ้โห โอ้ยน้องน้องจะไปไหนอ่ะ อ้าวเราไปดูวัวเลยดีกว่านะ โอ้ my god เซ็กซี่มาก โอเค เราไปดูน้องหมูกันต่อ ก็น้องหมูรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนโมเดลไปด้วยนะเพราะว่าปกติมันไม่ใช่โมเดลอย่างนี้ นะครับก็เราไปดูตัวต่อไปเลย เป็นแกะใช่ไหมใช่แกะ มีหลายสีนะเดี๋ยวผมจะลองเสกออกมาดู โอ้โห นี่ไงเนี่ยหัวจะออกสีหนึ่งนะ ผมจะพยายามหาแกะสีชมพูที่เพื่อนผมบอกมันหายากนะฮะ จะเสกทุกตัวเลย เสกมาจนจะแหลกโอ้โห อ๋อนี่ไงวิธีทำแกะสีชมพูผมดูแล้ว ปราบเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้สีชมพูนะครับ มันเกี่ยวด้วยเหรอวะ ไม่นะเดี๋ยวโลกๆดี ไป นี่ก็คือน้องหมานะเฮ้ย ลองให้กระดูกดิ ให้กระดูก โอ้ย งำงำงำ เฮ้ย โห เราค่อยเขานั่งเลย เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ยเหมือนในคอมเลยนะ อันนี้อะไรนะฟึบ อ๋ออันนี้ตัวอะไรวะผมอยากรู้มากเลย แบบมาเหรอ ผมอาจจะรีวิวไม่หมดทุกตัวนะ เพราะมันเยอะมากจริงเฮ้ยอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอตัดเพื่อเอาตัวเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมดูเลย ผมลืมบอกไปเลยนะมันจะมีตัวของ add-on ที่มันจะเป็นตัวของ add-on เพิ่มมาหนึ่งตัวเนี่ย เฮ้ยกระต่ายผมให้เห็นเฉยเลย โอ้โห มาครับเราจะไปดูตัวเด็ดๆกันเลยนะเดี๋ยวเขาปรับจอคืนก่อนเพราะวางตัวโดนแสงไม่ได้ เอ้ย โอเค เราไปดูที่ตัวแรกนะซอมบี้นะ หาเจอได้ง่ายๆนะ แต่ผมคิดว่ามันเด็ดมากเลยนะ ก็ดีเหมือนกันนะ เสกมาเยอะๆเลย นี่ก็จะมีตัวใส่ชุดเกราะด้วยนะเห็นไหม โอ้โหน่ารักอีกแบบมาก มันก็มาดูซอมบี้พิกแมนเลยนะฮะ โอ้โหก็มีหมวกนะอ้าวเฮ้ยเจอหมู่บ้านเนี่ยไม่ต้องเอาวิลเลจเจอร์ละ เราไปหาหมู่บ้านเลยกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตั้ง นี่นะครับดูตัวหมู่บ้านในตัวในหมู่บ้านนะครับ ไอ้แกะไม่ใช่หมูไม่ใช่ NPC โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยบางละจันบางละจันฆ่าเด็กโอ้บางละจัน โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้โกเลมโอ้โหโอ้โห อ้าวบางละจันตายหาไปแล้วนะ อ่ะแล้วตัวนี้ตัวอะไร อ๋อ ไอหมูนะหมู เอาโกเลมมีสู้มันได้ไหมนะ อันนี้เบส นี่เรือแสงนะ แมงมุมพิษนะแมงมุมพิษ นี่สลาม โอ้โห ตุ๊กตุ้งเป้ง แล้วจะถึงตัวที่คนรอคอยนะครับ นั่นก็คือ creeper ก็โมเดลก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะแต่ว่าก็ดูดีไปอีกแบบ อ้าว นะครับแล้วก็เราจะมาดูตัวของที่ mod ตัวที่ mod เขาให้มานะครับ <coughs> ส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากที่สุดแหละ นี่ครับ เนี่ยมันเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะ เนี่ยดูดิ โอ้โห ยังเจ๋งเลย โอเคเนี่ย เดี๋ยวเราไป ตัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป คลิปช่องที่พี่เขาเจอนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างดีกว่า โอเค คลิปพี่คนนี้เลยนะพี่ผมเจอนะครับเขาเขียนว่า mod ใช่ไหมครับก็จริงๆมันเป็น add on นะฮะ แต่เขาเขียน mod ก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่ครับตัวละครน่ารักไปหมดเลยนะปกติมันจะไม่เป็นแบบนี้กันนะตัวละครอ่ะมันจะ เป็นแบบพวกนี้แหละแม่มด มันก็เปลี่ยนไปนะไม่รู้มันจะเปลี่ยนไปทำไม เอานะมือถือ นี่ครับก็จะมีรายละเอียดมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องพี่เขาไว้นะครับ